สวัสดีครับ อยู่กับช่อง Tongoo นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกมก้านกล้วยให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับ เกมนี้คือเกมที่ผมบอกว่าผมจะไลฟ์สดใน TikTok แต่ว่าผมเอามาทำเป็นคลิปให้ทุกคนได้รับชมกันก่อนครับ อันนี้ก็จะมีแบบว่าสี่ปุ่มให้ทุกคนได้เลือกกันนะครับ แบบว่ามี Start แบบพวก Continue แบบพวก Save อะไรอย่างนี้แล้วก็ออก แล้วก็อีกอันนึงผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นปุ่มอะไรนะครับ ผมก็ขอเลือก Start ก่อนเลย แล้วมันก็จะให้เลือกแบบว่าชบาแก้วกับก้านกล้วย แต่ว่าด่านแรกมันจะให้เลือกแค่ก้านกล้วยครับทุกคน อันนี้ก็จะแบบว่าเป็นเนื้อเรื่องของก้านกล้วยตั้งแต่ตอนเด็กน้อยสั้นๆมาให้ทุกคนได้รับชมครับ เอามายาวๆไม่ได้เดี๋ยวว่าติดลิขสิทธิ์ครับทุกคน นี่ครับ แล้วก็แบบว่ามันก็จะสอนนะครับว่าเลื่อนลงเลื่อนซ้ายอะไรเงี้ย แล้วก็โจมตีโจมตีแรงอะไรประมาณนี้ครับทุกคน ประมาณนี้ให้ทุกคนอ่าน ถ้าเกิดใครอ่านไม่ทันก็หยุดอ่านก่อนก็ได้นะครับ แล้วเราก็ไปเริ่มกันเลยครับ อันนี้ก็คือแบบว่าเกมชนกบนะครับทุกคน กบเล็กกบใหญ่นี่ครับ ไอมีจำนวนห้าตัวอยู่ข้างบนไอหน้าจอข้างขวาครับทุกคนที่ทุกคนได้รับชม ก็คือชนให้ครบห้าตัว แล้วก็จะผ่านด่านแรกครับทุกคน โอ้โห ถ้าผมเป็นกบนี่ผมไม่อยากเล่นกับก้านกล้วยนะครับ ผมกลัวขี้แตก <laughs> นี่ครับทุกคนก็แบบว่าเราก็หาทุกคน เอ้ยหากบไม่ใช่หาทุกคน <laughs> หากบให้ครบห้าตัวนะครับ แล้วก็ชนนี้ครับทุกคนกบตัวน้อยก็ให้ชนธรรมดาแต่กบตัวใหญ่แบบว่าต้องชาร์จด้วยครับทุกคน ข้างซ้ายก็จะเป็นกบตัวใหญ่ครับทุกคนนี่ นี่ผมก็เล็งๆอยู่กบตัวน้อย ผมก็เล่นไม่ค่อยเก่งนะครับ คอมพิวเตอร์แต่ว่าก็แบบว่าพยายามฝึกอยู่ครับทุกคน อันนี้ก็พยายามเล็งๆให้มันโดนกบตัวน้อยครับทุกคน ถ้าเกิดมันโดนมันก็จะลดจำนวนลงไป อันนี้คือกบตัวใหญ่เราก็ต้องชาร์จครับทุกคน นี่ทีเดียวจอด หมัดเดียวจอด อันนี้ชนทีเดียวจอดเลยครับทุกคนต่อไปเราเหลือกบอีกตัวนึงนะครับทุกคน ก็เป็นกบตัวน้อยครับ อันนี้ชิวๆครับด่านนี้ ด่านแบบว่าเหมือนเด็กน้อยเล่นอ่ะ ผมใครๆก็เล่นผ่านครับด่านนี้ ถ้าเกิดทุกคนมาเล่นก็โอ้โหชิวๆครับ นี่ครับทุกคน เจออีกแล้วครับ ตัวสุดท้าย แล้วเราก็จะผ่านด่านแรกกันเรียบร้อยครับทุกคน อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าด่านต่อไปก็จะแบบว่าเจอกับพวกมะโลงก่อน มะโลงแบบไปยั่วโมโหทำให้ก้านกล้วยโกรธอย่างเงี้ย ไอ้มะโลงนะ ผมจำคำนี้ได้เลยครับของก้านกล้วยนี่ครับ แล้วก็แบบว่าให้อัพเวลหรืออัพอะไรสักอย่างอีกอันนึงผมก็จำไม่ได้ครับทุกคน แล้วก็แบบว่ามี save แล้วก็ continue คือไปต่อ อันนี้ผมก็เล่นต่อๆยาวๆเลยนะครับทุกคน และผมก็จะตัด title มาให้ดูนิดเดียวตอนที่ก้านกล้วยถามว่าพ่ออยู่ไหนอะไรยังไงถามเกี่ยวกับแม่ นี่ครับทุกคนประมาณนี้ครับ แต่ว่ามันเป็น title ยาวแต่ตัดมาสั้นๆเพื่อว่าแบบว่ากลัวติดลิขสิทธิ์ครับทุกคน ก็จะประมาณนี้เลยครับ แบบว่าเราก็ต้องชนทหารให้ครบสิบห้านายทหารหงสาวดีนะครับทุกคน โอ้โห อย่าทำผมสิครับ นี่ไง เจอก้านกล้วยชาร์จไปหน่อย นี่ครับทุกคน แล้วเราก็ต้องชนแบบว่าให้ครบสิบห้าตัวเลยนะครับทุกคน เอ้ย สิบห้า สิบห้าคนครับทุกคน สิบห้าตัวอะไรวะ นี่ครับทุกคน เราก็ตบเรียงตัวเลยครับ นี่ไง นี่ไงนี่ครับทุกคนแบบว่าเกมนี้ก็แบบว่าง่ายๆนะครับทุกคนผ่านด่านแบบชิวๆอยู่แล้ว แต่นี่ครับโอ้ยแต่ว่ามันจะมาลุมผม อย่าลุมผม อย่าลุมผมนะจิริตช่วยผมด้วยนี่ครับทุกคน นะจิริตก็ออกมากดไอตัว เอส มันก็จะออกมาช่วยเราครับทุกคนนี่จิกไปหนึ่งทีแต่ว่าไม่ถึงกับตายนะครับทุกคนแต่ว่าชนอีกประมาณทีสองทีก็ตายนะครับนี่ครับ แต่ผมขอเก็บข้างหน้าเอ้ยมันจะจิ้มตูดผมครับทุกคน นี่ไง นี่ครับเก็บไปอีกสองครับทุกคนผมขอวนตีรถกลับก่อนนะครับทุกคน เพราะว่ามันจะจิ้มตูดผมเมื่อกี้ไอ้ไหนไอ้ไหนจิ้มตูดผม จิ้มตูดผมเลยจิ้มตูดก้านกล้วย จิ้มตูดก้านกล้วยมันบางอาจจะจิ้มตูดก้านกล้วยครับทุกคนเราก็ต้องแบบจัดการมันให้หมดสิ้นซากครับทุกคน ที่เห็นผมวิ่งผมไม่ใช่วิ่งหนีนะครับผมวิ่งไปตั้งหลักครับเจอกันหน่อยครับ นี่ไง นี่ไงเองใช่ไหมที่บุกหมู่บ้านหินขาวเฮ้ยโอ้โหมันจะลุมผมอีกแล้วต้องเรียกนายจิริตอีกไว้เนี่ย นี่ไงเป็นไงครับทุกคนเฮ้ย ไอ้อ้วนไอ้อ้วนเป็นไงเก็บไปอีกสองครับทุกคนตอนนี้เหลืออีกสี่ตัวนะครับทุกคนที่ผมจะต้องชนเพื่อชนะแล้วก็ผ่านด่านนี้ครับทุกคน เฮ้ยนี่ไงอ้วนนี่ไงแต่ก็แปลกๆนะครับเพราะว่าภาคแรกนี่ทหารนี่หน้าตาแบบคล้ายๆกันหมดทุกนายเลยครับไม่ว่าจะฝั่งหงสาวดีหรือว่าฝั่งอยุธยาครับโอ้โหหน้าตาแบบคล้ายๆกันหมดเลยครับตอนที่ออกสู้รบครับ แต่ว่าถ้าเกิดตอนภาคสองมาก็เขาก็เปลี่ยนแปลงรู้สึกว่าเขาก็พัฒนา รูปร่างขึ้นครับทุกคนแบบว่าก็จะแบบมีเล็กมีผอมแต่ว่าหน้าตาก็ไม่ค่อยซ้ำเท่าไหร่ก็แบบมีตัวละครหลากหลายเพิ่มมากขึ้นครับทุกคนแต่อันนี้มันเป็นน่าจะเป็นภาคหนึ่งนะครับเกมของภาคหนึ่งช่วงก้านกล้วยภาคหนึ่งออกมาใหม่ๆครับทุกคน อันนี้ผมก็เหลือหนึ่งคนสุดท้ายนะครับก่อนที่ผมจะไปชวนผมก็จะพาไปดูที่แบบรังนอนของตาแดงครับทุกคนเอ้ยงวงแดงครับทุกคนผมติดตอนเด็กน้อยชอบเรียกตาแดงก็เลยเรียกตาแดงแต่ว่าเสียดายนะครับที่มันเข้าไปไม่ได้นะครับทุกคนแต่ว่าไตเติ้ลมันนะมันเข้าไปแล้วนะครับทุกคนแล้วก็มันก็วิ่งออกมาแต่ว่าผมไม่สามารถตัดมาให้ดูได้นะครับทุกคน นี่แล้วก็ตามหาคนสุดท้ายต่อนะครับทุกคน จักไม่รู้ไปอยู่ไหนครับทุกคนเดี๋ยวเราก็ต้องตามหาเรื่อยๆครับทุกคน ไม่นานหรอกครับเดี๋ยวก็เจอแล้วครับนี่ ก็วิ่งวิ่งไปชิวๆครับทุกคน ตาเอ้ยนี่ไงมันติดบั๊กอยู่นี่ไงครับทุกคนเอาหน่อยเอาหน่อยเจอผมหน่อยเจอผมหน่อย เจอก้านกล้วยหน่อยเอ้ยเอ้ยโอ้โหเฮ้ยมันจะฟันผมครับทุกคนก้านกล้วยชาร์จนี่ไง ก้านกล้วยชาร์จนี่ไง เรียบร้อยครับทุกคนด่านที่สองก็เรียบร้อยแล้วครับทุกคนเอ้ยยังนะครับทุกคนจะไปเจอกับหัวหน้ามันอีกหัวหน้านายนายกอะไรไม่รู้สักอย่างเอ้ยโอ้โหมันปามีดนะครับทุกคนเขาให้หลบนะครับทุกคนเดี๋ยวผมต้องหลบแล้วก็ชนมันนะครับทุกคน เราก็ต้องหลบแบบมีดให้ได้แล้วก็ชนมันครับ มันก็จะแบบหายตัวมา ไม่รู้เป็นผีหรือเปล่า เอ้ยโหมันปาแม่นนะครับทุกคน หรือว่าผมหลบไม่เก่งครับเนี่ย แต่ก็ชนมันประมาณสัก สี่ห้ารอบหรือเปล่าครับ มันถึงจะแบบว่าผ่านด่านนี้ นี่ครับหลบครับทุกคน นี่ไง ยังไงครับ หลบแบบดิจิตอล ชนไปหนึ่งทีก่อนหลบแบบดิจิตอล นี่ครับทุกคนผมจะแบบหลบแบบดิจิตอลให้ทุกคนดูนะครับ นี่ไง อันนี้ไง อันนี้ อันนี้ นี่ไง ก็โดนผมไปดิครับ ก็โดนไปดิ มาเดหลบแบบดิจิตอล มาเดอ่ะหลบแบบดิจิตอลอ่ะหลบแบบดิจิตอล เป็นไงครับ มาเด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 อ่ะหลบแบบดิจิตอล เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นครับใจเย็นครับใจเย็นครับ นี่ เอ้ย เฮ้ยใจเย็นครับใจเย็นครับ เฮ้ยตัวอะไรทุกคน ผมจะตายแล้ว เฮ้ย ขอโทษครับ ขอโทษครับ นี่ไง ขอโทษก็บ้าแล้ว ลำช้างอยุธยานะคะ เฮ้ย เฮ้ย ยังไม่หมดครับทุกคน สวยแล้ว นี่ไง นี่ไง โดนผมไปดิ ด่านสองก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็จะเป็นไตเติ้ลให้ทุกคนดูแบบสั้นๆนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะติดลิขสิทธิ์เอา ก็มันก็น่าจะแบบว่ารอให้ทุกคนติดตามชม part สามนะครับทุกคน เอ้ย part สองครับทุกคน แบบว่าก็ขอให้ทุกคนติดตามชมไว้รอเลยครับทุกคน ก็ฝากคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe หน่อยนะครับ แล้วกดแบบว่ากดคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับทุกคน แบบว่าแบบว่าให้ทุกคนแบบแสดงความเห็นแบบว่าอยากดูต่อไหม หรือว่ายังไง ถ้าเกิดทุกคนแบบว่าคลิปนี้ไม่มีกระแสตอบกลับที่ดีเงี้ย ผมก็จะเอาแบบว่าคลิปอื่นที่แบบว่ารีวิวกล่องโมเดลเงี้ยมาลงก่อนขั้น part สอง ถ้าเกิดแบบว่ามีคนแบบว่าอยากดูเยอะๆอย่างเงี้ยผมก็จะแบบว่า ลง part สองต่อให้เลยครับทุกคน แล้วก็มีอีกเรื่องครับทุกคนก็อยากให้ทุกคนแบบว่าใครที่ยังไม่ดูคลิปเก่าๆนะครับ ก็ฝากให้ทุกคนไปรับชมหน่อยนะครับ แบบว่าทั้งคลิปตามหาช้างที่แข็งแกร่งที่สุดในวัยแปด หรือว่าคลิปแบบว่างานิน เอ้ยไม่ใช่ครับ งวงแดงปะทะก้านกล้วย หรือว่าก้านกล้วยสามอะไรเงี้ยครับทุกคนก็ฝากไปรับชมหน่อยนะครับ